เฮ้ยหมาเฮ้ย
เฮ้ยหมาเฮ้ยหมา Legendary Rare ด้วยดีกว่า เอาเลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิฟNA นะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงบอสตัวใหม่นะผม ซึ่งบอสตัวนี้มันก็มานานแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งได้มาลุยกับมันก็คือครั้งนี้แหละครั้งแรกเลย <laughs> ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม
ใส่ชุดแคลร์ซะด้วย
มี buff คนอ่อนแออยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วน def ของผมก็ตามนี้นะฮะ ของก็ยังไม่ฟู3 ปีแล้วยังไม่ฟูเลยสักอย่าง
ไม่เป็นไรเฮิร์กวันบาร์จัดเมนได้ตั้ง4
ชื่นใจไหม
ที
<laughs> เขาบอกเลยนะฮะ ปีนี้ไม่มีคนแบกนะครับผม ต้องแบกเองนะฮะ
เดินเข้าไปด้วยความมั่นใจ
<laughs> เต็มร้อยไหมเนี่ย ผมคนนึงแหละที่ไม่เต็มร้อยเลย
บอสไม่หยุดเราไม่ตี
<laughs> ผมนี่ขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกัน เฮ้ย วันนี้แปลกเลยเฮ้ย ลงเหรียญร้อยครบทุกตัว หรือเปล่าวะ
ตัวครับ
มาชาล่ะ
ลงแล้วฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยมีคนแตกก่อนเราอ่ะเฮ้ย
<laughs> เร็วไปแล้ว ไม่เป็นไร ก็เพิ่งมานะ รอบแรกอะนะ
เฮ้ยทำเลยต้องเกรงใจเด็บผมด้วย
สองปีสอง
ไม่รอบแรกในการที่จะผ่าน ไม่ใช่รอบแรกในการที่จะฝึก เฮ้ย เดฟคุณผมรู้ว่าเดฟคุณมีเท่าไหร่
เกรงใจผมด้วยเกรงใจเด็บผมด้วย
งานนี้ผมตายบ่อยแน่ๆ
เอาแล้วแย่แล้วไอรอนไฮเหลือ9 วิโอ๊ต
โอ้ กดบ้างสิไอรอนไฮ
แล้วหลังจากนี้ก็จะโดนทีเดียวแตก
<laughs> อุ้ย มีการแหลกด้วย
เฮ้ยหมาเฮ้ย
เฮ้ยหมา เฮ้ยหมา Legendary Rare ด้วยดีกว่า เอาเลย
เฮ้ยบอส
700 700ว่ะ
เอกเลย ตัวบอกเอก
อยากได้จัง
อันติให้ขี้เกียจ
ไม่มีขายใช่ไหม เอาดันไปเล็งหมาแล้วเมื่อกี้ผม
มันมีฮะแต่ว่าเป็นช่วงอีเวนต์ซึ่งแพงมากตัวหนึ่ง1,000 M อะ
โอ้
เอ๊ะ
บินเมื่อกี้บิน ไม่ใช่บินอะลอยเลยแหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้อะอะไรคืออะไร
ตานแล้วตานแล้ว
เฮ้ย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 
เจ็ดยาไปไหน ยาไปไหน
เอ้ยหูดับ
อุ้ย อุ้ย
แตก
อุ้ยโดนเล็งแตก
เอาละได้เวลาบั๊กแล้วทานทั้งดันรู้จัก เป็นไงตายก็ยังทานอยู่
เจ็ด สักครู่สักครู่เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้ อ้าวโอ้เฮิร์ก
ทานอยู่
ทำได้ไงเนี่ย
มันเป็นข้อดีข้อเดียวของผ่าน Berserk นะฮะ ข้อดีเพียงข้อเดียวผ่าน
ตีไม่ถึง
Berserk
คือ
คือท่านสามารถทานเท่าไหร่ก็ได้
<laughs> อุ้ยปิวอีกแล้วโดนล็อกเป้าอีกแล้ว
แคส
ทีเลยเอมี่
ควรจะจับตอนไหนฮะหรือว่าแล้วแต่
จับใกล้ๆหลอดไอ้สายฟ้ามันจะเต็ม
เดี๋ยว
แล้วผมจะรู้ไหมผมเพิ่งมาเนี่ย
ได้
ไม่เดี๋ยวมันจะมี
อ๋อ
จะมีหลอดสายฟ้าปึ๊บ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 ขึ้นเรื่อย
เห็นอยู่เห็นอยู่เคยดูไม่ใช่เคยดูสิเจสก็ไลฟ์ให้ดูอยู่ประจำนี่หว่า
เอาแล้ว ลอย
อุ้ยเอ้า โอ้โห double ลอย double ลอยเอ้ยไลฟ์แฟร์ด้วย
หมาแดงเราตายไปแล้ว
โอเค เอื้อแตก
บอกเลยทานทั้งดันนะครับ <laughs> ไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
ทานนี้มันแค่ทาน แค่ภายนอกไหมหรือว่า buff ของพาลาดิน Dark Knight Dark Knight ยังอยู่
แค่ภายนอกครับเพื่อความเท่ของเรา
อ๋อ ไอนิเทล ฉันยังอยากอยู่ฉันยังไม่อยากนอนอุ้ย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  อ้าวขอตันหน่อยแล้วกันเลยขอยิงหน่อยแล้วกัน เอื้อดูหูดับเราก็จะดับเราก็จะดับ
ตายต่อ
ๆจับสี
สงสารเธอ
ทำไมเอล ทำไมเอลอีมันหลายห้องจัง
คอสคิวเลยดีกว่า
ฝืนขึ้นมาก็ยังท้า
ความโกงนี่มันอะไรกัน
นี่แหละข้อดีเพียงข้อเดียวของ Berserk นะฮะ
อุ้ย มันเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันไกลใช่ไหม
ไม่มันใช้ Fury No 7
อื้อหือ
อ้าว เฮ้ยนอนไปก่อนวะ
Damage ผมน่ารักมาก 6,000
อุ้ย
เอ้า
พอๆกับเฮอผมเลย
แตกบ่อยแบบนี้เปอร์เซ็นต์ได้ของมันลดลงไหมเนี่ย
ไม่ฮะแค่ตีให้ถึง7 เปอร์ก็พอ
โอเค เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ผมจะลุก
จับแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวผมต่อเจส เดี๋ยวผมจอดเจส
มาอีกแล้วไอ้ท่านี้
โอเค ได้อยู่ติดอยู่ติดอยู่
อุ้ยอุ้ยอย่างเท่เฮ้ย skip ไปเลยเฮ้ยอย่างเท่อะ อุ้ยเมื่อกี้ทำได้สุดยอดมาก
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ
นี่เมื่อกี้ skip ท่าสายฟ้าไปเลย เอามันมาพอดี
เรียบร้อยมาแล้ว
ไปเลยจ้า
ยังไงวะเนี่ย หลบแล้ว double kill
พี่กรณ์
วิ่งเลยครับ
มันจะมีสายฟ้าพุ่งมาใส่หัวตลอดเพราะฉะนั้นระวัง
วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ
อุ้ยหูดับ
วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ
หูดับ หูดับ หูดับตับไหมหูดับตับไหมหูดับตับไหม
วิ่งดีครับวิ่งดีครับวิ่งดีครับ เอามาเลยปรมาจารย์ลาน
หมดยัง หมดยัง
เดินเดินเดินขอบขอบพี่เดินขอบขอบ
อุ้ย โอ้โห
นั่น
เมื่อกี้เห็น damage ไหม 999,900 โอ้ย ปวดตับแล้วสิทีนี้ เจสอย่าพึ่ง เจสอย่าพึ่ง อ้าว ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ขอบคุณครับ
บอสไม่หยุดเราไม่ตี
นี่เราเอาหาใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเรามันเล็งจริงๆ
สีม่วง
ผมเนี่ยมันเล็งตัวจริง
อุ้ย
มันเล็งตัวจริงเสียงจริงเลย นี่ไง
แตกสอง เฮ้ยแตกอยู่
โหดเกิน แตก3 เจ็ดนอนนอนนอนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต ก
แล้วดูเฮิร์กแปลงร่างด้านนี้เห็นฟันด้วย
ครบยัง 4 คน
เหลือหัวตี
มาแล้ว
โอเค ลุยต่อ <laughs> มันฮาจริงๆนะเว้ยเฮ้ย
เราคือนักรบซอมบี้
Hero Never Die เว้ย เอายิงพืชยิง อะไรยิงพืชวะ ยิงพืช เออ
อุ้ยลอยอย่างสูงเลย
โอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เอาค่ะ
ค้างค้างค้าง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
เอฟเฟกต์มันเยอะเกินพี่
ก็ปิดบ้าง ว่าแต่คนอื่นผมก็ไม่ปิด
ทาตลอดเวลาจ้า ยอด
ระดับเฮิร์กมันเล็งแล้ว ไป นอนต่อ
หมุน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 ระวัง
อุ้ยอ้าวกระตุกกระตุก เฮ้ยมันเล็งผมแล้วเนี่ย เอื้อ ไอ้ท่านี้ไอ้ท่าวงไม่เท่าไหร่นะแต่ไอ้ท่าล็อกเป้านี่สิ
มาแล้ว
อ้าว
เอาแล้วไง
มันชาร์จฟูลี่ฟิวชั่นแล้ว
ขอให้โชคดีนะครับ
ไม่ต้องชูผมพี่เฮิร์กนั่นเนี่ย
เอื้อ เอาตายในท่าร่างละร่างดาร์กไนท์ด้วยนะประเด็น ชุบตอนไหนอะ
บอกแล้วแปลงทั้งดันน่ะ
เดี๋ยวให้โพเดียมตีก่อน
แปลงได้ทั้งดัน เอาลุย
โอเค
<laughs> เรามีคนโอ้โห transform dead แป๊บนึงต้องหาจังหวะตอบเขาก่อน
ชาร์จบอมดี
ตอบเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก นอนเดี๋ยวก็มีคนชุบ
วิ่ง เปล่าจะโดดสับเนี่ยแหละประเด็น
อุ้ย
เอาโดดโป๊ เนี่ย transform dead ของจริง
รอดได้ไงวะตู ไม่มีเลยเหรอ
แล้วดูท่าตายบอ <laughs> เป็นไงมีคนอยากรู้ทริคด้วย how you can โอ้โหแบบ อย่าต้องเล่นเบอร์เซิร์กกันทั้งเซิร์ฟเลย
ในที่สุดผมก็ผ่าน quest นี้ไปจนได้นะครับผม เดี๋ยว บอสตัวต่อไปผมก็จะมาลงอีกแน่นอนฮะแต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้นก็รอกันไปก่อนนะครับผม <laughs> บอสตัวเนี้ยบอสใหม่ตั้งแต่เมื่อ3 อาทิตย์ก่อนแต่ผมก็เพิ่งมาเล่นเจ๋งปะล่ะ